เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นจุดเริ่มต้นที่ก่อให้เกิดฝันร้ายสำหรับผู้ป่วยโรคลำไส้อักเสบ ในแต่ละปีจะมีผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มากกว่า 13,573 ราย ที่ต้องเข้ารับการรักษาอย่างฉุกเฉินจากอาการของภาวะเลือดออกในลำไส้ใหญ่และลำไส้รั่ว อันเนื่องมาจากการดื่มแอลกอฮอล์เป็นหลัก อย่าปล่อยให้ตัวคุณเองต้องเป็นหนึ่งในนั้น ลงมือดูแลสุขภาพของคุณตั้งแต่วันนี้นะครับ
Spo Royal เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสีย ท้องผูก และโรคลำไส้อักเสบ
ฉันหายจากโรคลำไส้อักเสบภายใน 1 เดือน หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal ค่ะ
Spo Royal สปอร์จุลินทรีย์ที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย Spo Royal ดีจริงๆ
เพียงแค่ใช้ 2-3 พอต่อวันภายใน 30 นาที หลังจากใช้อาการปวดท้อง ท้องอืดแสบร้อนในช่องท้อง ทวารหนักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน หลังจาก 7 วันอาการท้องเสียจะหายไป ระบบย่อยอาหารจะมีสุขภาพดีขึ้น หลังจากใช้เป็นเวลา 1 เดือน เยื่อบุลำไส้ใหญ่จะฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ ไม่พบการอักเสบของลำไส้อีกต่อไป